วันนี้นะคะถือเป็นอีกวันหมุดหมายทางการเมืองที่สำคัญเพราะเป็นวันครบรอบ แปด ปีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในวันนี้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองของหลากหลายกลุ่มนะคะทั้งที่เป็นกลุ่มอิสระแล้วก็เป็นกลุ่มทางการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มของราษฎรไล่พลเอกประยุทธ์นะคะก็ได้มาปักหลักบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยส่วนกลุ่มคณะหลอมรวมประชาชนนะคะก็ ตั้งหลักอยู่บริเวณลานคนเมืองนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์และคุณนิติธรล้ำเหลือนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆที่มีเป้าหมายที่จะยังไปทำเนียบรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สิบสี่ ขุนพลที่ปักหลักบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะโดยในวันนี้นะคะการชุมนุมในช่วงบ่ายและเย็นนะคะจะมีในหลายๆกลุ่มในแต่ละพื้นที่นะคะโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้พ้นจากตำแหน่งในวาระครบ แปด ปีในวันนี้และในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะ เป็นวันครบรอบ แปด ปี หนึ่ง วัน ซึ่งก็มีการพูดถึงมอตโต้หนึ่งขึ้นมาในทางการเมืองและในโซเชียลมีเดียก็คือการเป็นนายกเถื่อนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำที่เอาไว้ใช้ในการเรียกร้องและขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ในวันนี้นะคะถือว่ามีความเคลื่อนไหวที่สำคัญในทำเนียบรัฐบาลนะคะในช่วงบ่ายมานะคะเริ่มจากการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ด โมงนะคะซึ่งเป็นช่วงพักเบรกกลางวันในการที่ครม.ประชุมไปแล้วครึ่งทางนะคะโดยพลเอกประวิตรได้เดินทางไปยังรัฐสภาเพื่อทำการคุมแถวสส ในการโหวตร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่ามีความสำคัญอย่างไรหากร่างพรบงบประมาณฉบับนี้เป็นอันตกไปรัฐบาลโดยธรรมเนียมก็จะต้องยุบสภาเพราะเป็นกฎหมายการเงินของรัฐบาลนะคะซึ่งเหตุการณ์สภาร่มนะคะได้เริ่มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะหลังจากที่องค์ประชุมสภาไม่ครบนะคะทำให้ประธานสภาต้องมานัดประชุมในวันนี้นะคะโดยในช่วงบ่ายวันนี้ที่สภาก็จะมีการประชุมพรบงบประมาณอยู่นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็หลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะและงดแถลงข่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยให้เหตุผลว่าเจ็บคอนะคะซึ่งสื่อมวลชนก็คาดการณ์ว่าพลเอกประยุทธ์ต้องการเลี่ยงที่จะตอบวาระ แปด ปีนายกรัฐมนตรีนะคะที่นายกยืนยันผ่านโฆษกรัฐบาลว่าตัวเองไม่ได้ยืนอยู่เหนือกฎหมายนะคะแล้วก็พร้อมยอมรับและเคารพคำวินิจฉัยของศาลเหมือนกับประชาชนทั่วไปนะคะซึ่งอันนี้เองพลเอกประยุทธ์ก็จะเลี่ยงตอบในเรื่องนี้และที่สำคัญนะคะพลเอกประยุทธ์ได้เดินทางออกจากทำเนียบตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะหลังจากที่แต่ละกลุ่มการเมืองได้นัดรวมพลกันที่ทำเนียบรัฐบาลเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะทำให้พลเอกประวิตรต้องการที่จะเลี่ยงที่จะต้องเผชิญกับกลุ่มที่มาชุมนุมบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกจับตามองในวันนี้นะคะก็คือการชี้แจงถึงวาระนายกในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยรองนายกวิษณุเครืองามนะคะฝ่ายกฎหมายชี้แจงประมาณสิบนาทีต่อที่ประชุมครม.ซึ่งในที่ประชุมครม.ก็ไม่ได้มีใครซักถามหรือใดๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะโดยสิ่งสำคัญนะคะรองนายกวิษณุได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะคะว่าช่วงระยะแปดปีในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นจะแบ่งเป็นช่วงห้าปีที่มาจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชหรือไม่และแบ่งสามปีที่ผ่านมานี้มาจากสภา ปกติหรือไม่ซึ่งรองนายกวิษณุยอมรับว่ามีในนะคะยอมรับว่ามีในแต่ไม่ขอพูดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลแทนนะคะซึ่งจุดนี้เองก็ทำให้เกิดการเอาไปตีความและวิเคราะห์ต่างๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็จะมีการประชุมนะคะว่าจะรับคำร้องพลเอกประยุทธ์ปมวาระแปดปีหรือไม่และจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งการเมืองในช่วงวันที่ยี่สิบสามในวันนี้และในวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะยังคงเข้มข้นทั้งการเมืองในระบบและการเมืองบนท้องถนนนะคะที่เริ่มมีกระแสแรงต่อต้านการลงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ในวาระแปดปีนี้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ